Micro-breaks คือนิยามของการหยุดพักในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วมาทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับงาน เพื่อให้สมองได้มีเวลาหยุดพัก เชื่อว่าจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นกว่าการนั่งอยู่หน้าจอตลอดเวลา และยังช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตของชาวออฟฟิศได้อีกด้วย การทำงานที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การตอบอีเมล การคุยโทรศัพท์ การประสานงานลูกค้า และเคลียร์งานของตัวเอง ทำให้แต่ละวันของคนวัยทำงานยุ่งเหยิง จนหลายครั้งการจะปลีกตัวไปพักหรือทำอะไรอื่นๆ ก็สร้างความวิตกกังวล กลัวว่างานจะไม่เสร็จทันเวลา แต่มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ระบุว่าการทำงานโดยที่สมองไม่ได้พัก ไม่ใช่วิธีการทำงานที่ดี เพราะถึงแม้จะเร่งจนทำงานที่คั่งค้างเสร็จตามกำหนด แต่ก็แลกมาด้วยความเหนื่อยล้า นำไปสู่โรคยอดฮิตของมนุษย์เงินเดือนอย่างออฟฟิศซินโดรมและเบิร์นเอาท์ คำแนะนำของการทำงานที่นอกจากจะสร้างสุขภาพจิตที่ดี ยังช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นด้วย คือการทำงานโดยแบ่งเวลาพักเป็นช่วงๆ ซึ่งเป็นที่มาของ Micro-breaks ที่มีงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่าได้ผล งานวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร PLOS ONE นำคนวัยทำงาน สองพันสามร้อยสามสิบห้า คน เข้าร่วมศึกษาผลของการทำงานที่มีการแบ่งเวลาพักอย่างชัดเจน พบว่าคนที่ทำ Micro-breaks โดยใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีต่อครั้ง ทำงานดีขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพวกเขายังรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น และทำงานเสร็จโดยที่รู้สึกเหนื่อยน้อยลง หนึ่งในสูตรการบริหารจัดการเวลาที่นิยมใช้กัน มีชื่อว่า Pomodoro Technique ซึ่งแนะนำให้แบ่งช่วงเวลาการทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที โดยช่วงเวลาพักอาจไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าการลุกออกจากหน้าจอคอมและพักสายตา หรืออาจใช้เวลาไปชงกาแฟ รดน้ำต้นไม้และดูคลิปสั้นๆ เป็นวิธีช่วยลดความเหนื่อยล้าในกรณีที่ต้องทำงานที่ใช้การจดจ่อมาก อีกทางเลือกหนึ่งคือสูตร ห้าสิบสองต่อสิบเจ็ด หมายถึงทำงานต่อเนื่อง ห้าสิบสอง นาทีและพัก สิบเจ็ด นาที สลับกันไปทั้งวัน โดยมาจากการศึกษาที่ชี้ว่าช่วงเวลา ห้าสิบสอง นาที คือระยะเวลาที่สมองของเราสามารถโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ดีที่สุด
อย่าลืมกดติดตาม TNN Health ทุกช่องทางออนไลน์ เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค